ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาเจอแอดมินแบงค์นะครับผมวันนี้ผมมานี่ครับซื้อขายล้อกันนะครับ เรียบร้อยนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มารีวิวรถพี่แบงค์นะครับ อี พี สองนะครับ อี พี แรกก็ที่รีวิวไปตอนจัด meeting ของกลุ่มClickแต่งหล่อนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็สวัสดีครับพี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเท่สุดหล่อ
ครับผม <laughs> ก็โอเคครับ เดี๋ยวมารีวิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กันตอนเช้าเลยไอ อี พี แรกมันเป็นตอนมืดเนาะมองไม่ค่อยเห็นเลย ของแต่ละอย่างมันก็เลยแบบยังแบบ เออไม่เห็นจะชัดนะฮะนี่ฮะได้เห็นจะชัดเลย นี่ให้ดูสีก่อนนะฮะนี่ฮะเงาครับเงามาก
ว้าว
จะบอกว่าเพิ่งล้าง <laughs> เพิ่งล้าง
เพิ่งล้าง เพิ่งล้างในรอบห้าเดือน
เดี๋ยวเราพาเดือนนะโอ้โหจะบอกว่าสายจอดเลยใช่ไหมพี่โอเคครับพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันอย่างแรกเลยอะชุดบนเลย
ครับ
ครับผมมาที่กระจกกันเลยพี่
ก็เป็นกระจกแต่งทั่วไปคู่ละร้อยกว่าบาท
อืมกระจกแต่ง
แต่เราส่งหุ้ม
ส่งส่งหุ้มคาร์บอนนะนี่นะโห
คาร์บอน อ่า ส่งหุ้มคาร์บอนอ่า
มันจะต่างจากตอนแรกซื้อมามันก็จะเป็นธรรมดาเลยใช่ไหมพี่ดำธรรมดาเอามาหุ้มคาร์บอนนะฮะดูมีคลาสขึ้นเลยนะแบบ
ดำธรรมดา
<laughs> up level ขึ้นเลย
ใช่ ใช่
โอเคมาต่อมาครับไปชิวหน้าครับ
ชิวหน้าก็ซื้อใน
อันนี้
Lazada นั่นแหละครับผม
อ๋อ Lazada แล้วก็มาหุ้มคาร์บอน
ฮะ แล้วก็หุ้มคาร์บอนครับผม
อืมอ่ะอย่างกระจกเลยชิ้นแรกชิ้นนี้เท่าไหร่ครับพี่
ชิ้นนี้ค่าหุ้มอยู่ประมาณเจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยอ่านี่นะคู่หนึ่ง
ครับผม ส่วนชิววันนี้ค่าหุ้มอยู่ประมาณแปดร้อยบาท
อืม แปดร้อยนะ
ครับผม
อกด้านหน้าครับพี่
อกด้านหน้าก็คือขึ้นงานใหม่เลยเพราะตอนแรก
ขึ้นงานใหม่เลยอืม
ที่ meeting
ครับ
ไม่มีพวกนี้เลย
อืม
ส่งหุ้มใหม่ครับเบิกชิ้นงานใหม่แล้วก็หุ้มใหม่เอาชิ้นงานลงไปในงานเลยครับ
ครับ อืม
ครับ
สวยมากพี่
ฮะ
มีติดสติ๊กเกอร์นะครับโหนี่
ครับผม แต่เดี๋ยวจะรอ
งานหุ้มนะครับ
งานอีกชิ้นหนึ่งที่ขึ้นใหม่กำลังรออยู่ครับ
อืม
ฮะ
โอ้ยงี้ไม่ลอกลอกไม่ได้แล้วครับเพราะหุ้มเลยนะพี่
ลอกไม่ได้ขโมยก็ไม่ได้ครับ limited ด้วยครับผลิตหนึ่งครั้งเดียวไม่มีผลิตแล้ว
ใช่สติ๊กเกอร์ limited เออไว้เลยครั้งเดียว ว้า
สำหรับกลุ่มแต่งหล่อครับผม
ครับผม ชิ้นนี้เท่าไหร่พี่อ่ะเฉพาะคาร์บอน
ฮะ ชิ้นนี้ค่าหุ้มอยู่ประมาณเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
ว้าว
ค่าหุ้มนะไม่รวมค่าชิ้นงานครับผม
ครับ อ่า มาที่ มัน
วิงใต้คาง
ยิงตาคางครับ
ฮะ
ตอนแรกพี่ซื้อมามันเป็นสีอะไรพี่
สีดำ
สีดำอ๋อนึกออกแล้วแล้วก็มีโลโก้
สีดำธรรมดา ครับ
Honda หรือเปล่า
ไม่มีอันนั้นคืออันเก่าอี
อ๋อนั้นเก่าเลยทีแรกเลย
พีแรก คืออันนั้นคือ อี พี แรกครับผมแต่อันนี้คืออันใหม่เลย
เออ ครับพี่
ที่ได้มาจากอินโด
อินโดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ฮะ ตัวนี้รู้สึกจะประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
ถ้าคนสนใจนี่ติดต่อร้านไหนได้ฮะ
อันเนี้ยผมว่ามีเฟซเขาอยู่เป็นคนอินโด
อ๋อมีเฟซเขาอยู่ โอเคครับ
ครับผมแล้วถ้าผมจะซื้อขายกับเขาเนี่ยเขาจะทักคุยกับผมแล้วเขาจะลงของไปใน Shopee ให้
อ
ครับผม
ืมตุ่มล้อหน้าครับ
ครับผม
ตัวนี้
ก็หุ้มคาร์บอนเหมือนเดิมครับผม
นุ่มคาร์บอนเหมือนกัน ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับทั้งชิ้นเลย
ชิ้นนี้ประมาณตอนนั้นผมทำทำข้างหลังถึงข้างหลังเลยนะ
อืม
ผมทำถึงข้างหลังนะ
อืมนี่นะฮะ
ผมทำถึงข้างหลังเลย
ครับ
ชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณค่าหุ้มพันกว่าบาทแหละครับประมาณพันห้าได้มั้งตอนนั้นครับผมฮะ
พันกว่าบาทเนาะ โอเคครับถ้าใครขี่คลิกตัวสองพันสิบเจ็ดนะครับดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างได้นะครับนี่ครับหุ้มเท่าไหร่อะไรยังไงสวยงามนะครับโอเคครับพี่มาที่จานครับ
ฮะ เวียดนามมั้งครับ
เวียดนามใช่ไหมพี่
ครับผมได้มาจากร้านทวัชช็อป
นี่ สวัสดช็อปนะครับ
ครับผมครับผม อ่ะ
น็อตนี้ไล่เก็บต่างหากเองเหรอครับ
น็อตนี่มันจะมาตั้งหากจะเป็นจานสองชิ้นครับจะมีชิ้นด้านใน
ครับผม อืม
กับชิ้นใบจาน
ครับผม
มันจะยึดน็อตเนี่ยครับมันจะเป็นสองชิ้นยึดน็อตอยู่ข้างหลังใช่ครับผม
อืมมีสองชิ้นเชื่อมกันนะฮะ
ฮะ
อันนี้ทั้งตัวแผ่นตัวในและตัวนอกเท่าไหร่ครับพี่
ตัวในตัวนอกตอนนั้นรู้สึกจะมาพันแปดมั้งตอนนั้นผมซื้อไม่รวมน็อตน็อตที่ยึด
พันแปด อืม
น็อตที่ยึดนี้จะตัวละสี่สิบแต่ด้านหลังจำไม่ได้แล้วตัวเท่าไหร่ครับผม
ครับ ตัวนี้ขนาดสองห้าหก
สองห้าหกครับผม
อืมใหญ่พอดีนะครับดูเต็มพอดีเลยกำลังดีอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ ฮะ กำลังดีครับผมฮะ
อืม ครับพี่มาที่ปั๊มครับ
มาที่ปั๊มก็โบ้ตัวเดิมนั่นแหละครับผมครับผมโบ้ตัวเดิม
อืม โบตัวเดิมเลยที่รีวิวไปตอนนั้นประมาณที่บอกว่าสามพันกว่าบาท
ใช่ สามพันหนึ่งสามพันสองมือหนึ่งครับผม จากรีวิวแรก
อืม
ขาก็เปลี่ยนใหม่
อืม
เป็นขาของ ทางเวียดนามนะครับเป็นงาน ซี เอ็นซี
อืม
ครับผม
ซี เอ็น ซี นะพี่ตรงรุ่นเลย
ครับ ตรงรุ่นมันตรงขนาดมันคือสองห้าหกครับผม
อืม ครับผม
ฮะ ครับ
ล้อก็เหมือนเดิมนะครับพี่
ล้อก็เหมือนเดิมที่เปลี่ยนแปลงคือเบิกและทำสั่งทำชุดใหม่เลยครับผม
อ๋อนำชุดใหม่เลย
เพื่อรอ อี พี สองครับผม
อืมใช่ไหม
รอบนี้จะเปลี่ยนร้านแล้วครับน้องเท่ครับ
อ้าวเหรอเป็นร้านเหรอพี่
จะทำเป็นร้านพี่บอลแทน
อ๋อพี่บอล
พี่บอลล้อโตครับผมครับผมใช่
พี่บอลล้อโตอืม
คุยกันก็ถูกคอกันก็เลย
อืม
เอางานส่งให้แกทำครับผมฮะ
อืม
ครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้ คู่หนึ่ง
ค่าชุบสองพันมั้งครับผมแต่ตอนนั้นผมทำมาหลายชิ้นมากครับ
ชุบใช่ไหมอืม อืม
ทำคือทำยกชุดทั้งทั้งหมดครับผมจะมีล้อมีมือเบรก
อืม ครับ
ขาตั้งคู่เดียวพักเท้า
ครับ
ครับก็หลาย
อืม
ๆ อย่างรวมกันชุดนี้ที่ค่าส่งทำก็ประมาณ
อืม
สี่พัน ประมาณนั้นแต่ไม่รวมค่าของ
สี่พันอืม อ
ที่เราเบิกมาใหม่ครับผืม
ม สุดยอดเลยฮะ
ฮะ ครับผม
ลงทุนเบิกใหม่นะพี่ <laughs> วิ่งมากเลยอ่ะ
เบิกใหม่หมด ครับผม เพราะว่ามัวแต่เอาของเก่าไปลอกสีไปทำสีมันก็ค่าเท่ากันแหละครับ
อืม
ที่เราจะต้องทุ่มทุนซื้อก็อีกนิดนึงซื้อใหม่ดีกว่า
อืม ครับ
คนทำก็สบายใจ
อืม อืมมาที่บูทล้อพี่
ด้วย
ตอนนี้
บูทล้อนี่จะเป็นของเดิมนั่นแหละครับผมของเดิมแต่แรกๆเลย
ลองเดิม อ๋อ
ตอนนั้นซื้อมาคู่ละสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
เพราะตอนนั้นจะไม่ค่อยมี
อืม
สมัยก่อนที่ผมทำการ
อืม
เปลี่ยนบูทมันจะไม่ค่อยมีแต่ทุกวันนี้มีสำเร็จแล้วนี่ครับผม
ไม่ค่อยมีเนาะ อืมครับผม
ฮะ ทำกันเยอะทุกวันนี้ครับผม
ว่ายอดครับ
ฮะ
ตัวนี้กระบอกก็เป็นกระบอกเดิมไหมพี่
กระบอกเดิมแต่อนาคตอาจจะมีแบบใหม่เข้ามาครับผม
แบบใหม่ใช่ไหมพี่
ฮะ
มีแน่นอน
มีแน่นอนตามแอดมินไมค์ครับ
อืม ครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นยางของมิชลิน
ใช่ครับผม
อืม
ฮะ
นี่นะฮะ ดอกยางยังไม่สึกเลย <laughs> ยกชุดเลยใช่ไหมพี่
ก็ยกชุดมานั่นแหละครับผมทำใหม่เบิกใหม่ทั้งใหม่ทั้งหมดครับ
ตัวนี้ติดรถมาหรือว่าพี่ซื้อมาต่างหาก
ซื้อมาตั้งหากเพราะตอนนั้นเบิกล้อมาใหม่คู่หนึ่งก่อนที่จะส่งทำโครเมียม
ครับผม อืม
ก็เลยซื้อยางตามไปเลยให้เขาใส่มาให้เลยครับ ตอนเสร็จแล้วครับ
อืม ตัวนี้เป็นรุ่น
ฮะ
Pilot Street นะครับพี่
ฮะ
เส้นนี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ผมซื้อมาอยู่พันสี่ร้อยห้าสิบบาท
พันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ใช่
ว้าว
คู่ละครับ
อืม ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันพี่
ใช้งานได้ดีนะ
อืม Pilot Street นะครับผม
ครับ ก็วิ่งได้ไม่สายไม่ลื่นครับ
อืม อื
ฮะ
ม
ครับ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปข้างบนอีก เมื่อกี้ข้ามไปอีกแล้ว <laughs> มาที่ก้านครับผม
อ่า ถ้าข้ามไปไม่เป็นไรครับ
ก้าน ก้านเบรกครับ
ของเลซี่บอยครับ
Racing Boy โอ้โหนี่นะจะมีโลโก้นี่
ครับผม แต่เอาไปชุบโครเมียม
ว้า
ครับ
จุกโครเมียมด้วย
ใช่
เดิมๆเป็นสี
เดิมๆก็สีทอง
สีทอง
แต่ไม่ถูกใจ
อ๋อของไม่สะใจ
วัยรุ่นดูไบครับผม ไม่ถูกใจวัยรุ่นดูไบไง
<laughs> ครับผม <laughs> ทองเลย
ทอง
โอ้โห อลามมากครับ โอ้โห แสบตา
ฮะ
สะท้อนแดดด้วย
ฮะ
<laughs> อันนี้อ่ะ
ใช่
เฉพาะซื้อแค่ไอ้ก้านเบรกมาอย่างเดียวครับ คู่หนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
ก้านเบรกอย่างเดียวรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณแปดร้อย
แปดร้อย
ได้เจ็ดแปดร้อยบาท
อืม ยังไม่รวมค่าชุบเนาะ
ยังไม่รวมค่าชุบครับ
อืม
ครับผม
ถ้าชุบเท่าไหร่ครับ
ค่าชุบวันนี้แยกเจาะจงมาคู่ละประมาณสามร้อยได้มั้ง
สามร้อย
สามร้อยครับผมสามร้อยได้
จะได้แบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ว้าว
ครับผม
สวยเลยนะฮะ
อ่าครับผม
นี่นะครับ คู่หนึ่งนะฮะ สะท้อนแดดดีมากเลย แสบตามากเลยตอนนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
<laughs> ครับ มาที่ปลอกแฮนด์ครับพี่
ปลอกแฮนด์โดมิโน
โดมิโน
แท้
แท้ด้วยนะฮะนี่
ครับผมฮะ ฮะ
เกียร์คุมโทนนะฮะนี่นะครับน้ำเงินทองนะฮะ
ครับผม ฮะ
พี่ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
จำไม่ผิดหกร้อยหรือเจ็ดร้อยละมั้งจำไม่ได้จำไม่ได้
หกร้อยถึงเจ็ดร้อยอืม แล้วก็มาตุ้มปลายแฮนด์
แต่ก็คร่าวๆตุ้มไปแฮนด์
ตัวนี้นะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นของแต่งหรือว่าตรงรุ่นพี่
เป็นของแต่งครับแต่ใส่ได้ตรงรุ่น
ของแต่ง ตรงรุ่นเลย
ใช่ ก็เอาไปชุบโครเมียมพร้อมกับพวกนี้แหละ
อื
ส่งชุบพร้อมกันเลย
ม ถูกพร้อมกัน
ครับผม
ถ้าส่งหลายๆชิ้นก็คือราคาก็จะถูกลง
ฮะ ก็จะถูกลงครับผม
อืม ก็คือร้านเดียวกันเนาะที่พี่บอกหมดเลย
ฮะ ร้านเดียวกันนั่นแหละครับผม ใช่ครับผม
พี่เอ่อบอลลอโต
ใช่งวดนี้จะเป็นของพี่บอลครับ
โอเค
เพราะเราอยู่วงการนี้เราต้องกระจายกันไปครับรายได้ครับ
อืม ครับผมรายได้ <laughs> ครับผมนะ
กระจายกันไปครับผม
ก็อุดหนุนกันไปนะพี่เนาะ
ฮะ ใช่ใช่ครับผม
โอเคครับ
ฮะ
ตัวนี้ มาตรงไหนอีก มาที่แขวนของพี่
แขวนของแต่งทั่วไปนั่นแหละครับผม
นี่
ฮะแต่งทั่วไปครับผม
มีเอาขึ้นลงได้ด้วย
ครับ แต่งทั่วไป
สวยงามครับ แต่งทั่วไปเนาะ
ครับผม
พี่
ฮะ
มาคาร์บอนชุดนี้ครับ ชิ้นนี้ครับพี่
ครับ
ชิ้นตรงบริเวณที่ก่อนแข่งผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> อันนี้คอนโซลหน้าแล้วกันอะ
บังลมด้วยกันเอาง่ายๆพอ
บังลมมาเท่าไหร่ครับผม ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ตอนนั้นผมส่งทำไปพร้อมกับพวกบังคงบังโคลนนะครับ มีชิ้นนี้บังโคลนแล้วก็พวกนี้
อืม ครับพี่ อ่า มีชิ้นนี้ด้วย
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ขนาด
อ่า
จะหมดไปประมาณอยู่
ได้เบาะ
สี่ห้าพันบาทได้มั้ง ชุดนี้นะครับอันนี้
อืม
อันนี้แล้วก็
เป็นราคาเหมานะพี่เนาะ
เป็นราคาเหมาอันนี้แหละครับ
อืม นี่ครับ ทำแบบเหมาจะคุ้มกว่านะฮะผมอ่ะเอาไปรวมๆสามชิ้นเลยประมาณสี่ถึงห้าพันเนาะ
ใช่ใช่
อย่างนี้ดีกว่านะพี่เนาะ โอเคครับผม
ใช่
โอเค มาที่พักเท้าพี่
ครับ
นี่ครับ มีเสียงด้วยนี่
ครับ รอบที่แล้วไม่มีเสียงไง
อื
เพราะว่าผมทำครั้งที่แล้วมันความลั่นยังไม่มาไง
ม ครับ
ตอนนี้เราต้องตามทันรุ่นน้องเขาต้องลั่นให้ทันเขา
อันนี้มาแล้ว อือหือ
ฮะ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่พี่ พักเท้าคู่นี้
ตัวนี้ซื้อจาก Lazada มาคู่ละร้อยกว่าบาทเองร้อยกว่าบาทใช่แล้วก็ส่งชุบเหมือนกันครับผม
คู่ละร้อยกว่าบาท แล้วก็มาชุบ อื ม ดูพรีเมียมเลยนะฮะ ถ้าชุบทีมีเสียงด้วย
ฮะ ใช่ มันต้องลั่นแบบสไตล์วัยรุ่นหน่อยครับผมฮะ
ครับผม โอ้มาที่ครอบหม้อน้ำครับ
ครอบหม้อน้ำใช่ผม อันนี้ทำมาชุดแรกๆเลยนะ
อืม
ครั้งแรกๆที่ว่าแต่งรถใหม่ๆเลยนะ
อืม
ครับทำแรกๆเลยอันนี้ครับผม
อืมก็เหมือน อี พี แรกเนาะที่บอกไป
ใช่
พี่ก็สั่งทางชุดนี้ด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ครับผม
ครอบท่อรวมกันหมดเลยสั่งเป็นเซ็ต
ใช่ใช่ครับผมฮะ
อยู่ในราคานั้นเลย
ครับ
แล้วก็มาขาตั้งคู่ โอ้โห ชุบเย็นขาตั้งคู่นะ อันนี้ได้เห็นชัดๆเลย
ใช่ ต้องเก็บหน่อยครับผม เพราะตอนครั้งแรกตามสภาพ
อืม
ครับผมครั้งนี้เลยส่งทำใหม่หมดเลยครับผม
อืม อืม ก็มีขาตั้ง มีอ่าอาร์ม
อาร์มอันนี้อาร์ม อาร์มดูไบตัวใหม่เลยครับผม เพราะของเก่า
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนชุดใหม่แล้วอย่างเงี้ย
อืม ครับพี่
สีมันโทนสีมันจะไม่เท่ากัน
โทนสีไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะการชุบแต่ละครั้งการผสมสีมันไม่เท่ากันครับผม
อืม อืม แล้วก็เราแบบเราไม่ได้ทำพร้อมกันด้วย สีมันก็เลยต่างกันใช่ไหมพี่
ใช่สีมันเลยต่างกันทางที่ดีถ้าคิดจะทำพวกเนี้ยให้มันเข้าสีเข้าอะไรกันเลย
อืม ครับ
ส่งทำพร้อมกันครับ
อ
เก็บืตังค์อดใจอีกนิดนึง
ม อืม
ทำทีเดียวและสีมันจะออกมาโทนเดียวกันหมดครับ
ทำทีเดียว แล้วมันคุ้มค่ากว่าด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับผม
ราคา
ฮะ
อย่างที่บอกนะ ที่จะทำแบบนี้
ใช่ครับ ฮะ
ซุ้มล้อหลังแล้วกันอะ ตัวนี้
ใช่ครับผม ฮะ
ก็เป็นงานของเวียดนามอินโดเหมือนกันใช่ไหมพี่
น่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่เพราะตอนนั้นได้มาแต่สมัยเขาฮิตกันใหม่ๆเลยครับผม
แบบยาว อืมอืม แต่เขาบอกว่ามีปัญหากันบ่อยนะพี่ใช่ไหม แต่ของพี่ไม่โยกเลยเนาะ
ไม่โยกครับผม
แน่นเลยเนี่ย
ไม่แยกแน่น
ทำไมดูตรงรุ่นหนึ่งเลย
ครับผม
โอ้โหสวยงามนะครับ
ครับ
เนี่ยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะพี่ ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่พี่จำได้ไหม
ส่วนใหญ่ อันนี้อย่างที่ครั้งที่แรกที่บอกไปน้องในกลุ่มให้มาฟรี
อืม เอาให้มาฟรี
ของฟรีก็มีในโลกนะ แต่มันต้องถูกคอถูกใจกันครับผม
<laughs> อืม
ครับ มีแต่คนบอกให้ผมส่งชิ้นเนี้ยไปหุ้มคาร์บอน
อืม ใช่
แต่ผมบอกว่าต้องการความดิบของชิ้นพลาสติกดำบ้าง
อืม ให้มันแบบตัดกันบ้างอะไรบ้าง
วิ่งไปรถวิ่งไปให้มันตัดกันครับผม
อืม ให้มันดูมีเสน่ห์ขึ้นนะพี่เนาะ
ฮะ ใช่เขามันมีเสน่ห์ขึ้นหน่อย
จับหลังนี่ก็เหมือนกันถูกไหมพี่ มาทั้งเซ็ตเหมือนกัน
ใช่ จับหลังนี่ก็ส่งหุ้มเหมือนกันครับตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วครับ
อืม ครับ
แต่งรถใหม่ๆ ที่จะแต่งใหม่ตอนนั้นก็คือมีกับจับหลัง
อืม ครับ
ครอบกอง
อืมครอบกอง
ครอบ center
อ่าครอบเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ครอบหม้อน้ำที่ทำมาชุดแรกๆครับผมแต่ชุดพวกนี้จำราคาไม่ได้นะครับแต่ตอนนั้นแรง
อืม อืม อืม
สมัยแรกที่เล่นรถ
คือคาร์บอนแพงนะพี่ตอนนั้นผมเชื่อว่าแพงเหมือนกัน
แพงตอนนั้นแรงมากแพงมากตอนนั้นแพงมาก
ราคาเอื้อมไม่ถึงเลย
ตอนนั้นชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะถ้าที่ผมจำได้เลยนะจะอยู่ที่ประมาณพันแปดพันเก้าเลยตาม
<laughs> ครับ อืม
หุ้มอย่างเดียวนะ
ครับ
สมัยผมทำใหม่ๆเลยนะ
อืม
ครับผมอ่า
โหราคาแอบแรงนะพี่นะ
ใช่
สุดจริง แล้วก็มาที่โช้คพี่ตอนนั้น
ครับ
นี่ตัวใหม่หรือเปล่า
ตัวใหม่ซื้อมาใหม่ครับผมตัวนี้ซื้อมาใหม่
โอ้ย
ครับผม
เพราะว่า อี พี เก่าก็คือ อี พี แรกก็คือพี่เอาไปบิวเนาะพี่ซื้อมาพี่เอาไปบิว
ใช่เป็นของบิวครับผมใช่ตัวนี้จะเป็นซื้อมาใหม่ตรงรุ่นมือหนึ่งเลยครับผม
อืมของมือสองอืมมือมือหนึ่งเลย ตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลยครับผม
นี่นะรหัสชัดเจนเลยฮะ
ฮะ ฮะ
โอ้ สวยงามครับผม
ฮะ
นี่ตัวนี้ปรับได้ด้านบนนะ
ปรับได้สองจุด
ปรับได้สองจุด
แล้วก็ ปรับจุดนี้
อ่าตัวนี้นะฮะ
จุดนี้
อืม
แล้วก็
ปรับ rebound ปรับความนิ่มความอ่อน
สปริง ใช่ครับผม
ค่าของสปริง
ฮะ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่พี่
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยอันนี้แฟนรู้ไหม
ครับผม อันนี้แฟนไม่รู้นะ
<laughs>
แค่บอกเขาว่าเล่นเล่น เกมอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้ของรางวัล
อ๋อ
ครับผมใครจะไปใช้ก็ไปใช้ได้นะ ครับผมฮะดูไลฟ์สดดูไลฟ์สดเนี่ยดูไลฟ์สด
<laughs> โอเคครับเป็น เดือนสด <laughs> โอ้แต่สวยมากเลยนะพี่อืม
ฮะ ครับ และใช้งานได้จริงนะ
ครับ
พวกปรับพวกเนี้ยแค่แก๊กหรือสองแก๊กก็รู้ผลนะ
อืม
ความหน่วง ได้ผลจริงๆแค่ปรับแค่ชิ้นล่างชิ้นเดียว
ของแพงก็
แก๊กหรือสองแก๊กเนี่ยเรารู้ผลเลยนะการหน่วง
อืมครับผม
การยืดหยุ่นของโช้คใช้ได้จริง
ต่าง อืม
ครับผม
ไม่มีหลอกไม่มีจกตาแน่นอนครับทีนี้
ใช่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 ครับผม
แรง
ที่เพิ่มเติมมาก็
อืม
ก็มือลิง
อ่ามือลิงตัวนี้
มือลิง
ได้มาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ยกชุดนี้เจ็ดร้อยครับผมพร้อมสปริง
อืม
ของมิโอ
อืมครับสปริงว้าว
มันเป็นสปริงของมิโอนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
อืมของผมมันหย่อนหย่อนหนูพี่ไม่หย่อนเลยเนาะ
ฮะ
อืมตรงรุ่นนะครับสวยงามครับ
ตรงรุ่นครับผม
มาที่อุดมะกองพี่โดนมาเท่าไหร่พี่ตัวนี้อุดมะกอง
คู่ละสองร้อยมั้งสองร้อยห้าสิบมั้งจำไม่ผิดครับผม
อืมครับผม
ฮะ
ตัวนี้ก็เป็นร้านอพี่ทวัฒน์ช็อป
ครับผม
อืมนี่นี่นี่มีหมดเลยเนาะ
ฮะ ครับ
มันมีอุดมะกองมีมือลิงนี้นะ
ครับผม
ครับผม
ฮะ
ขันสตาร์ทนี่ก็เอาไป
ชุบเหมือนกันชุบเหมือนกันแต่คันสตาร์ทนี้ผมไม่ได้ส่งพร้อมเขานะเพราะว่าผมดูแล้วมัน
ชุบใหม่ อืม อืม มันยังได้อยู่สีมันได้อยู่
มันยังได้อยู่ครับผมมันยังได้อยู่ครับผม
สีมันยังกลมกลืนนะพี่
ยังกลมกลืนอยู่ครับ
นี่สีแข็งครับสวยงามมาก
ครับผม ครับ แข็งเอฟเฟกต์ครับผม
นี่นะ อืม ตัวนี้ตัวนี้ก็ อี พี แรกก็เห็นไปแล้วเนาะพี่
ใช่ อี พี แรกเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วเนาะ
อืม เห็นแล้วพี่ใช่ตัวนี้เลย
ใช่น่าจะใช่
คู่ครับทั้งเดี่ยวก็ใช้
ใช่ครับตั้งเดียวก็ชุบเหมือนกัน
ชุบเหมือนกัน ยันสปริง
สปริงไม่ได้ชุบสปริงแต่งทั่วไปครับผมชุบไม่ได้ชุบไปมันก็แตกครับผม
อ๋อพี่ไม่ได้ชุบอ๋อทั่วไปนะพี่ อ๋อใช่มันยืดหยุ่นนะ
ครับผม ใช่มันยืดหยุ่น
อืมเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรที่มันยืดหยุ่นมันจะแตกครับผม
สีก็ลอกได้ อืมแล้วก็มาที่ท่อพี่ นี่ข้ามท่อไปท่อของนี่ครับตามโลโก้ครับ
ครับ
อู่มหาชัย
ครับผมมือเปิดครับผม
พี่หมกเปิด
ใช่ครับผม
อืม ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่พี่
เบิกใหม่ครับสามพันแปดครับ
เบิกใหม่สามพันแปด
ใช่ครับสามพันแปดครับผม
ว้าว
คอเซตครับผม
คอแซดนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ คอแซดเห็นไหมฮะ
ครับคอแซดครับเป็นคอแซด
นี่ นี่นะนี่ครับก็รถของพี่แบงค์นะครับมาที่จุดขนาดจุดหลักเลยนี่คือชุดสีเขานะฮะ
ที่ไม่ค่อยมีใครทำมั้งครับ
ก็น้อยคนนะพี่
น้อยคนมากที่จะทำชุดสีแบบผมเนี่ย
อืม
โครเมียมครับน้อยมากๆ
เขาเรียกว่าชุดสีอะไรนะพี่
โครเมียมครับชุบโครเมียม
โคชุบโครเมียมส
ใช่ครับผมี
น้ำเงินนะ
น้ำเงินอมม่วง
น้ำเงินอมม่วง
ใช่ครับเป็นสีผสมใหม่
สีผสมใหม่เลย
ให้พี่เขาผสมใหม่ให้มันเข้ากับ
อืม
เล่มรถอะไรรถให้มันตรง
อื ม
เวลาโดนตำรวจเรียกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็กึ่มๆให้มันตรง
ให้มันตรง ตรวจสภาพให้มันตรงทุกอย่างมันก็จะราบรื่นนะครับผมเหมือนเราไปตรวจสภาพอะครับผมครับผม
อืม รับลื่นเลยไม่มีปัญหานะอืม เพราะโทนสีก็โทนคล้ายๆกันนะพี่เนาะ
ใช่โทนสี
แค่มันแบบเงาขึ้นดูอะไรขึ้นอืม
ให้มันดูเงาขึ้นมีความวิบวับวิบวับขึ้นครับผมอ่าเงา
อืม ใช่ครับ ดูดิสะท้อนแบบเห็นเงาผมเลยอะแล้วก็มากับป้ายทะเบียนเนาะ
ก็มี ป้ายทะเบียนก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนี่แหละแต่มันซีดแล้วครับผมเพราะจอดรถแดดมันส่องด้านท้ายรถ
อืม สิ้นแล้ว อันนี้สีส้มหรือสีทองพี่
มันเป็นสีแดงตอนแรกเลยครับแต่ว่ามันโดนแดดเลีย
แดง อืมแดดเลียนะฮะ
เนี่ยนะครับ บอกเพื่อนๆแล้วครับข้อเสียของโครเมียมคือ
อืม
เนี่ยเวลาโดนแดดมันจะซีดแบบนี้
อืม
ถ้าไม่ใช่สายจอดจริงหรือถ้าไม่ใช่คนที่ดูแลจริงๆนะครับ
อืม
มันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะซีดแต่ที่มันเป็นอย่างนี้กับผมเพราะว่าผมจอดรถหันตูดมาข้างนอกครับผมแดดมันส่องถึง
อื ม
ยอมเสียช่วงนี้ดีกว่าครับดีกว่าเสียช่วงหน้ารถครับ
อืม ใช่พี่
ครับเนี่ยคือข้อเสียของโครเมียมแค่นั้นเองการทำชุดสี
สวยงาม อืม
ถ้ายิ่งรถใช้งานประจำวันทุกวันนะครับ
ครับ
ความเงาจะไม่เหลือเลยจะกลายเป็นสีซีดแบบนี้เลยครับผมฮะ
อืม อืม
ฮะ
นี่นะฮะยอมเอาด้านท้ายโดนดีกว่านะ <laughs> ด้านหน้าด้านหน้าไม่เป็นไร
ยอมมาท่านท้ายโดนครับผมใช่ใช่ครับผม
ด้านหน้าต้องเก็บไว้
ใช่ครับผม
เพราะไว้โชว์หล่อๆนะฮะ
ใช่ครับผม
บอกของเอกนาทอง
เอกนาทองครับผม
นี่ครับทรงกลาง
ตรงกลางเพราะเราเอาโคมแท้ไป ปาดครับผม
อืม
เน้นอะไรที่มัน
นั่งสบายนะพี่
นั่งสบายนะ
อืม
ผมคนหนึ่งที่ทำรถเน้นให้มันทรงเดิมๆทุกอย่างเดิมๆดีที่สุดครับผม
อืม ครับผมอ่ามาดูใต้เบาะนะฮะ ขออนุญาตดูใต้เบาะนะฮะ เวฟ นี่ครับอันนี้ อลามตามากครับสะท้อนแดดดีมาก อี พี แรกถ่ายตอนมืดนะครับมองไม่ค่อยชัดนี่เห็นชัดเลยนะฮะ ก็โอเคครับไม่เป็นไรครับขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไปแล้วครับ
ครับผม รู้สึกว่า
<laughs> ลองลองลอง
จะมีอยู่แค่ รถสองคัน
ครับ
ในกลุ่มคลิกครับ
ของใครบ้างอะพี่
ฝาโครเมียมจะมีของผมกับของแอดมินนัทกลุ่มแต่งหล่อ
อืม อ๋อมินนัทอืม
ครับผมกลุ่มแต่งหล่อแล้วเนี่ยแหละ
นี่นะครับใครสนใจก็เข้ามาขโมยได้นะครับ
ครับผม
<laughs> หลอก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 ตัวนี้ก็เป็นชุบมาร้านที่บอลลอตบอลลอตโตเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อืม
ครับผม
นี่นะครับ มีกระจายรายได้นะฮะ
อ่า กระจายรายได้ครับผมแต่ถ้าถามถึงชุดสี
ครับผมก็อุดหนุนกันแต่ละร้านนะฮะ
แต่ถ้าถามชุดสีก็ยังเป็นของพี่ปอน
อืม พี่ปอนเนาะ
ล้อทองเหมือนเดิมเพราะว่าชุดสีไม่กล้าเอาไปชุบใหม่แล้วครับ
อืม อืม
ต้นทุนหนักมาก
หนักมากใช่ไหมพี่
ครับผม
ยอมเจ็บทีเดียวนะ แล้วรักษาดีๆ
ตอนนั้นเจ็บทีเดียว
อืม
โดนไปแปดพันห้านะ
<laughs>
ไม่รวมชุดสีนะที่เราเบิกใหม่นะ
โอ้ย ราคานี้ได้ของแตกหลายชิ้นเลยเนี่ย
ถ้า ถ้าเบิกใหม่เนี่ยกดหมื่นนะหมื่นบวกนะครับผม
อืม ครับพี่ เชื่ออยู่แล้วพี่
ค่าชุบอย่างเดียวเนี่ยครับผม
เนี่ยครับ ขับ
ฮะ
ขับต้องระวังนะชุดสีน่ากลัวมาก
ครับมันก็มีลอกบ้างอะไรบ้างตามการใช้งานเนี่ยนะครับ
อืม
ครับผม
เนี่ยสติกเกอร์นะครับพี่เขามีเกือบทุกกลุ่มเลยนะ
ครับ
นักสะสมสติกเกอร์นะฮะ
อ่า
แนวเดียวกับผมเลย แต่ผมชอบโชว์ภายนอก พี่เขาชอบโชว์ภายในนะ
อ่า
พี่เก็บภายใน
อ่า
เนี่ยครับว่าพี่เขาไม่มีสติกเกอร์กลุ่มเนี่ยครับเขามีนะครับนี่
ให้มันดูเรียบๆครับ
นี่สะสมครับ เก็บดูแลอย่างดีครับ ดู อืม สวยงามครับ เดี๋ยวผมวานพี่แบงค์สตาร์ทรถให้ผมฟังหน่อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงท่อ
ได้ครับผมได้ครับได้
อื้อหือ นี่ครับ ปู่มหาชัยนะครับ รับเดินเบาครับ เอาเลยพี่ เบิ้ลเลยครับ
เอานะครับ
อืม
ต้องลองเบิ้ลให้ฟังไหมครับ
เอาเลยพี่ เต็มที่เลย โอ้โห อื้อหือ แน่นมากครับ อื้อหือ โอเคครับพี่ โอ้ สุดยอด เสียงโคตรทุ้ม <laughs> สะใจสะใจสะใจมาก
ครับผมสะใจครับผมก็ยังมีแอบวัยรุ่นอยู่บ้างถึงอายุจะเยอะแล้ว
ครับ
ฮะ
เสียงท่อสะใจ แต่นี่เป็นเครื่องเดิมเลยใช่ไหมพี่อืม
ฮะ เครื่องเดิมทุกอย่างครับผมเดิมทุกอย่าง
ก็มีเปลี่ยนท่อเปลี่ยนชามไปเฉย
เปลี่ยนท่อเปลี่ยนชามเฉยๆครับผม
อืม คันนี้ไม่เน้นซิ่งเนาะ
ฮะ
เน้นสวย
เน้นสวยแล้วก็เน้นแค่ออกรถไฟแดงข้างหน้าเฉยๆครับผม
อืม อื ม นี่คือ คร่าวๆของแต่งทั้งคันของรถพี่แบงค์แอดมินกลุ่ม Clickแต่งหล่อนะครับผม สุดจริง <laughs> แล้วเขาดูแลรถอย่างดีเลยนะฮะ เทียบกับรถผมนี่ <laughs> คนละเรื่องเลย
ปีนี้สองพันเท่าไหร่แล้วนะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้
ครับ
สองพันสิบห้าหกปีแล้ว
หกปีแล้ว
คันนี้หกปี ครับหกปีแล้ว
หกปียังแจ่มอยู่เลยนะพี่เนาะ
หกปีแล้ว
อืม ก็ของบางอย่างก็อาจจะมีเสื่อมสภาพไปนะครับ มีลอกมีนู่นมีนี่นั่นนะครับ พี่เขาก็เก็บงานได้ดีนะครับ ถือว่าดูแลรถได้ดีมาก ดีกว่า ดูดูแลดีอะฮะ อื้อหือ มองยังไงก็สวย แจ่มจริงๆ สุดยอดเลย <laughs> ก็โอเค ขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับวันนี้
ครับ
ที่ให้ผมมารีวิวรถพี่นะครับก็
อ่า
สุดยอดมาก นี่นะครับ ได้เห็นเต็มตาแล้วนะฮะ ตอนเช้าว่าสีมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ จาก อี พี แรกมืดตื้อๆเลยมองไม่เห็นอะไร ตอนนี้ได้เห็นชัดเจนแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณพี่แบงค์มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับน้องเทพครับขอบคุณครับครับผม
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ